สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ผู้เรียนได้ทราบความหมายของการอ่านตีความไปแล้ว เนื้อหาในตอนนี้ผู้เรียนจะได้ทราบถึงความสำคัญของการอ่านตีความกันบ้างนะครับ เนื่องจากการอ่านตีความเป็นการอ่านขั้นสูงที่ผู้รับสารต้องใช้กระบวนการในการคิดวิเคราะห์ที่มากกว่าการอ่านตามปกตินะครับ ผู้รับสารยังต้องใช้ประสบการณ์เดิมที่มีอยู่เป็นสิ่งเชื่อมโยงในการตีความระหว่างเนื้อหาของสารกับประสบการณ์ที่ผู้รับสารได้รับรู้มาด้วย ดังนั้นในสารหนึ่งหนึ่งหรือวรรณกรรมเรื่องหนึ่งหนึ่งผู้รับสารแต่ละคนจึงอาจตีความได้ที่แตกต่างกันออกไป ด้วยเหตุนี้การอ่านตีความจึงมีความสำคัญนะครับ ซึ่งอำนวยประโยชน์แก่ผู้อ่านดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งนะครับ ฝึกให้เป็นผู้อ่านที่มีวิจารณญาณในการอ่าน คือการอ่านโดยการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลครับ ข้อสองนะครับทำให้รับรู้และเข้าใจเรื่องราวในสารหรือวรรณกรรมในมุมมองที่หลากหลาย อันจะทำให้เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ที่อ่านได้ในแง่มุมต่างๆครับ สามนะครับทำให้ทราบถึงเทคนิคและกลวิธีในการนำเสนอสารที่มีความหมายลึกซึ้งไปกว่าความหมายที่ปรากฏในสาร อันจะเป็นการพัฒนาไปสู่นักเขียนคุณภาพต่อไปครับ เป็นไงกันบ้างครับ ความสำคัญทั้งสามข้อของการอ่านตีความ หากผู้เรียนสามารถอ่านตีความสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบมากขึ้นนะครับ เป็นประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะครับผม อาจารย์ขอตัวไปฝึกอ่านตีความก่อนนะครับ เผื่อจะได้ความคิดใหม่ๆ เป็นข้อมูลไปสู่นักเขียนคุณภาพ ตามความสำคัญของการอ่านตีความในข้อที่สามนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right.